สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอ้อมคนอีสาน in Greece นะคะ ฝากติดตามน้ำเลยนะคะเมื่อนี้อ้อมสิพามาชิม มาม่ารสเผ็ดมาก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 ของมาเลเซียนะคะบ่เคยชิมจักเทื่อนะคะเพราะได้กลับเมืองไทยบ่รู้ว่าอยู่ Greece ขายเมืองใดนะคะอันนี้สั่งมาจากเมืองไทยเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวสิพามาทดลองเมืองเฮามาลองชิมทีละถ้วยกันนะคะ เพราะว่าอันคันคันคันเฮาชิมทีละสองนี่ถ้าเกิดว่าเฮากินบ่หมดเนี่ยก็เสียดายนะคะเด้อเพราะว่าอยู่นี่บ่มีขายเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนมาเติมก่อนค่ะเฮามาเริ่มแกะกันเลยนะคะน้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะเฮามาแกะแกะเบิ่งในถ้วย ในถ้วยมีแบบนี้นะคะมี ช้อนส้อมพลาสติกนะคะแล้วก็ มี น้ำปรุงนะคะน้ำซอส แล้วก็มีเส้นออกสีม่วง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 คือดำก็บ่จักนะคะมาเริ่มกันเลย เทน้ำร้อนลงไปซะก่อน ก็ปิดไว้ ปิดไว้รอให้เส้น สุกก่อนนะคะให้เส้น สุกเรียบร้อยก่อนเราจังมากินกัน ตอนนี้เราก็ทาให้เส้นสุกก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเรามาชิมนำกันค่ะ มาเรามาเบิ่งกันค่ะ ว่าโอเคหรือยัง เนี่ยค่ะ เส้นสงสัยสิสุกแล้วนะคะคือสิสุกแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะร้อนๆเลย เข้ากับบรรยากาศเย็นๆเอาออกมาค่ะเอาออกมา หมดแล้วนะคะ เขาก็ มาใส่น้ำซอสนะคะน้ำซอสที่อยู่ในถุงที่เพิ่น ใส่มาให้นำนะคะ บ่รู้ว่าสิเผ็ดส่ำใดนะคะได้ยินหลายคนเขาเว้าว่าเผ็ดแห้งแห้ง มื้อนี้คันเป็นลมก็ อัน มาซอยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง คันกินมาม่าแล้วเป็นลมก็มาซอยแหน่เด้อ คนเข้ากันก่อนค่ะ โอ้ยลืมซิมซีเอ้ยซิมอันเส้น ซิมเส้นก่อนเด้อค่ะ บ่ผิดบ่ถือก็ยังมาก็ได้ อื้อหือ เส้นเพิ่นนี่ก็ออกรสชาติแบบว่าอัน ออกอัน นิ่มๆออกอัน หวานนิดๆนะบ่รู้เนาะลิ้นคนมันบ่คือกันเนาะ แต่ว่าสำหรับออมแล้วนะ รู้สึกว่าออกเป็นหวานๆเล็กน้อยนะคะ บ่ได้เค็มเด้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ากินหมดนี้แล้วยังทนได้เดี๋ยวเฮามากิน ถ้วยที่สองกันต่อไปนะคะ หนึ่งสิบห้ามาเริ่มกินแล้วได้บาทนี้มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ มาเฮามาซิมกัน เตรียมไห้ เตรียมไห้ มึงเด้อว่าสิ สิเผ็ดส่ำใดอันอันเผ็ดอันเผ็ดแห้งๆบ่ย่านได้ย่านดีดใส่ตาค่ะ มาเฮามาทดลองกันสดๆเลยคำแรกในชีวิต ที่ได้กินอ่ามาม่ารสเผ็ดนะคะรสเผ็ดเผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่นแม่นบ่เฮามากินเบิ่งเผ็ดส่ำใดนะคะ อืม คำแรกก็รู้สึกเผ็ดอยู่ค่ะ ถ่ายรูปก่อนค่ะ เผ็ดอยู่เลยค่ะ ถ้ามึงว่าออมจะกินได้เพราะสองถ้วยบ่ เผ็ดอยู่ค่ะเผ็ด คันไผบ่กินเผ็ดนะอย่ามากินเด้อค่ะ เผ็ดอยู่ค่ะ น้ำตา น้ำตาเริ่มแตก ที่กินน้ำนี่บ่แม่นว่าเผ็ดแห้งนะคะ มันคาคอ ขอตัวแป๊บนึง ไปเอาซ่อนมาค่ะ <laughs> เอาซ่อนว่างไว้ไกลโพดเมื่อกี้ ก็เลยต้องปิด สดกินเลย ซ้ำถ้วยเดียวนี่พ่อทนได้ค่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวเรามากินอีกถ้วยนึงเนาะ นะ กินอีกถ้วยนึงค่ะแป๊บนึงนะคะเอาน้ำร้อนมาแช่ไม้ก่อนค่ะเอามาต้มก่อนนะแป๊บนึงค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะหาตั้งหมดโดนนึง นี่ค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เผ็ดอยู่นะคะแต่ว่าอัน ประมาณถ้วยสองถ้วยนี่ทนได้ค่ะ กินได้อยู่ค่ะ ใส่ซอสลงไป สังเกตมึงอันคล้ายๆกับต้มยำอยู่เลย ผสมลงไป อืมหอนๆควันขโมงโอ้ยอย่าดีดใส่ตาคอยเด้อ อันเผ็ดยังพอทนเด้ค่ะเด้ คันดีดใส่ตานี่ ยันเป็นลมอยู่ หาทางไปบ่พออยู่แห่งอยู่ผู้เดียว ถ่ายรูปปีจักบาทกันนะ กินแน่เถาะ มีแต่เล่นอยู่อ่ะ อ่ะบ่ลืมให้พี่ให้น้องเด้อค่ะเด้อมาชิมน้ำกันค่ะมาชิมน้ำกันค่ะมา ชิมหรือยังคะอ้าปากเด้อค่ะอืม ข้าตะเหลนลอยเหียอีกแล้ว มากินน้ำกันค่ะมากินน้ำกันมาซิมน้ำกันไผบ่ยังบ่ทันได้เคยซิมค่ะ อ้อมกับเพิ่งจะชิมครั้งครั้งแรกคือกันค่ะ มา ห่อนบ่เนี่ยอยากสูดแห้งๆอยู่ค่ะทางย่านดีดใส่ตา ข้างนอกฝนตกค่ะ ตอนแรกว่าสิออกไป ถ่ายอยู่ข้างนอก ดีนะที่เปลี่ยนใจเขามาถ่ายอยู่ข้างในนะคะ บ่ซั้นก็สิได้หอบจานหอบถ้วยแล่นหนีฝนอีกแล้ว ออกหวานหวาน ออกหวานหวานเผ็ดเผ็ด อืม ถ้วยสองนี้ ส่งทวีคูณขึ้นความเผ็ดนะคะ คันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้แนะนำอย่ากินนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลม น้ำอยู่ไสน้ำ ขอกินน้ำแป๊บนึง สำหรับมื้อนี้นะคะ อ้อมกะ ทดลองกินไปหมดสองถ้วยนะคะ ยอมรับว่าเผ็ดอยู่ค่ะ แต่คันเฮากินแค่ถ้วยเดียวนะคะ ก็พอทนได้ค่ะคันเฮากินพอสองหรือสาม ความเผ็ดสิทวีคูณขึ้นไปนะคะคันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็แนะนำว่าอย่ากินนะคะ สำหรับมื้อนี้ อ้อมคนอีสานอังกฤษก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมนำนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่ดีมีสุขทุกคนนะคะ